มาค่ะ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ อร่อยค่ะ ไอพ่อมา พ่อมาแล้วหนู
พ่อจ๋า สู้จ้ะ
<laughs>
พ่อจ๋า สู้จ้ะ
พ่อจ๋าเข้าห้องน้ำ
พ่อจ๋าขี้แตก
พ่อจ๋าขี้แตก
ขอบคุณพี่โยโย่นะคะ ที่ส่งมงกุฎหงน้อยน้อยน้อยหงมาให้หลานนะคะ ขอบคุณค่ะ
ชอบมากไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะ
รักหน่อย รักหน่อย
รักๆพี่โยโย่นะคะ
นอนตื่นในเงินแสนครับประกอบกิจการ
สาวสักหน่อย
ที่ยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผมลำลำด้วยโชคดีตลอดปีตลอดไปเด้อสาธุนะครับ
โอเคไหม โอเค พ่อจ๋าก็อยู่ครับ
แล้วก็พี่น้องนะครับที่มาให้กำลังใจมื้อนี้นะครับนกก็ขอให้พี่น้องมีความสุขกันหลายนะครับคิดสิ่งไหนสมดังปรารถนานะครับลำลำด้วยเงินไหลน่องทองไหลมาได้เมียเด้
พ่อจ๋าก็อยู่ครับ ขอพรขอพรลุงเอกหรือยังคะ ขอพรลุงเอกหรือยัง
พอแล้ว
อนะครับผม
โอ้ยมามีก็มาไม่ทันเนาะ
สาธุนะครับมื้อนี้เสียงวิหกบ่มีหยังตอบแทนพี่น้องนอกจากเสียงร้องเสียงรำด้านหน้าเวทีนะ
จู้จู้นะจู้จู้นะ
ทำไมฟันลุงเอกไปอยู่ข้างใน
ครับผมที่กลั่นกรองออกมาจากความตั้งใจของศิลปินทุกๆชีวิตบนเวทีแห่งนี้ฝากผลงานกับพี่กับน้องกันแล้วกันครับเอาบัดนี้ขอเสียงเจ้าภาพแน่ขอเสียงเจ้าภาพแน่ครับ
เออ ฟันขาวไหมฟันมีอะไรไหม มีแต่พริกมีแต่พริก มีไหม ไม่มีค่ะ สวย
นี่ป้าดดังเบิ่งในเฮียนพร้อมเนาะแม่
ไหนลองยิ้มหวานๆสิยิ้มสวยๆสิ เออ ฟันขาว
สุดยอดที่ดีครับ
ไหว้สวยๆสิคะไหว้สวยๆให้ดูหน่อยก้มหัวนิดนึงสวยมาก
ปวดเหี่ยวกับเขาไปเหี่ยวแล้วแม่เนาะอยากกินข้าวกับหาเราว่ากินแล้วก็เบิ่งหมอลำไปพร้อม สะใจที่ดีมือนี่เอ้าชัวครับลูกสาวนกพงศกรครับผมและเด็กสาวเสียงตาสะออนหลายน้องอายศักกุณาพรครับ
จำกันได้ บ่ น้อยๆคนมือของยา ที่เคยว่าว่าใหญ่มาอยากเป็นนักร้อง